สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมพบพ้อกันบรรยากาศแลงๆมื้อนี้ก็ได้ อ่าหลังจากที่หลายมื้อหลายเว้นครับบ่ได้มาเว้าว่าจาบ่ได้มาเว้าจา อ่า สนทนากันกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าโอกาสดีครับ ได้ ข่าวดีมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซึ่งก็สิเป็นอิหยังบ่ได้นอกจาก เลขวิ่งเสี่ยใหญ่นะครับเลขวิ่งเสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตเลขวิ่งสิบล้านเพิ่นวันถวาย เห็นไหม งวดที่แล้วครับผม นี่ครับผมให้สองกับเก้าเน้นไปที่เก้าหลายท่านหลายคนโทรมาให้มา โอ้โหโทรมากันจ้าละวันครับผมโทรมาเอาเลขวิ่ง ของเสี่ยใหญ่สิบล้านซึ่งเสี่ยใหญ่สิบล้านเนี่ยเสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตเนี่ยเพิ่นเน้นไปที่เก้าเม็ดเดียวครับงวดที่แล้วอันนี้เลขงวดที่แล้วเด้อครับเด้อบ่แม่นงวดนี่เด้ ครับผม ซึ่งงวดนี้เสี่ยใหญ่เพิ่นก็ให้มาอีกแล้วครับผมให้มาอีกแล้วต่องวดเสี่ยใหญ่บอกว่าฟ้าของข่อยไปลง เลขออกได้สองชั่วโมงเพิ่นส่งตัวเลขมาให้เลยครับผม อ่าเลขวงในเสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตเลขวงในเสี่ยใหญ่สิบล้านเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ <laughs> เนี่ย
จักงวดแล้วค่ะหลายเลยเนาะ
โอ้โหนับ นับหลงครับผมตั้งแต่เพิ่นให้มาเนี่ย
ค่ะ
นะครับหลายท่านหลายคนถามว่ามันอันเลขซุ่มเดียวกันกับคุณเคบ่ว่าซั่นครับก็คือสิเห็นแล้วก็คือสิรู้แล้วนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ย
บ่
คนละอันครับคนละโตเลยงวดนี่
ค่ะ
ครับผม
คนละโต
คนละโตแต่ว่าบางงวดอาจจะไปตรงกันตรงนี้ก็ขอ อ่า แจ้งให้พ่อพี่น้องทราบอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับนี่ครับงวดที่แล้ว
เขาตัวฟันตลอด
อ่า หลายท่านหลายคนบอกว่าโอ้ตบมือสวดเลยเลขออกมาเก้าเม็ดเดียวเน้นไปที่
บน
บนด้วย
ค่ะ
นะครับเสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตเฮ้าก็ได้ เมื่อนี้ผมก็เดินทางมาจากอา อาจารย์วัดป่าครับเมื่อนี้ก็ได้ไปตามต่อเนื่องจากว่าเลข
เณรน้อย
ของเน่นหน่อยเข้าหนึ่งเก้าเต็มๆครับผมเลขแปดอรหันต์ของอาจารย์ไม่เข้าผมตีลังกาครับหลังเกียบมันพ่อยี่สิบตลบ อืม ไม่เข้าครับผม แต่ว่ากับว่าเป็นอย่างครับเลขนั้นมีเข้ามีหลุดตรงนี้ก็อย่าว่ากันแต่ที่แน่ๆอาจารย์เพิ่นก็ยังบ่ว่าอ่ายังบ่ละยังบ่ว่างสำหรับการรักษาพ่อพี่น้องเฮาที่เดินทางมาทุกทั่วสารทิศทุกจังหวัด ที่มาปัวขา อืม มาปัวขาปัวแข้งเก็บหลังปวดแอวอ่าเส้นประสาท ทับสันหลังสันหลังทับเส้นประสาทก้อนหินทับประสาทอิหยังก็แล้วแต่นะครับเราปัวอยู่ตอนนี้ก็ได้ พระทั้งวัดบ่ได้อยู่ซื่อๆครับผมอ่าพระเณรทุกรูปทุกองค์ต้องมาซอยกันรักษาโอ้ยอันนี้แล้วเห็นความยากลำบากความพยายามของอาจารย์อันนี้ก็โอ้ยอดดีใจเพิ่นนำเพิ่นบ่ได้ใช่แม่นเพิ่นสิได้บุญหลายผู้เฮาบอกก็ได้บุญหลายแต่ว่าจักสิได้บุญหรือสิได้บาปครับ เพราะว่า ที่จริงแล้วแอดคิดว่าน่าจะได้บุญดอกบอกบุญเพิ่นให้ปัว คนให้ช่วงให้เศร้ามื้อนี้พ่อใหญ่หนึ่งครับ มาพ่อคุณแม่ท่านหนึ่งเดินทางมาจากจังหวัดใดก็ลี
อ่า ลมสัก
เพชรบูรณ์
ลมสัก
เพชรบูรณ์หล่มสักเดินทางมาเลยครับผมบ่รู้หนังสือจักโตคุณแม่คนเนี่ย
ค่ะ
แอดก็บอกว่าเพิ่นโทรมาหาแอดอยู่บอกว่าแม่สิเดินทางแล้วเด้อแม่สิขึ้นรถแล้วเด้อ แอดก็พยายามเปิดโทรศัพท์ไว้ตลอดคุณแม่เพิ่นก็ขี่รถมาแต่ที่น่าตกใจมากๆก็คือ แม่เพิ่นบอกว่าแม่ที่ไปหาอาจารย์เนี่ยอาจารย์อยู่จังหวัดอุดรเนี่ยแม่ที่ไปอุดรก่อนค่อยมาขอนแก่นบอกว่าซั่นอ้าว คือแนวใดเนาะสงสัยเราบ่
เราบ่
เราเราบ่ได้อีหลีน่ะเออแต่ว่าแอดก็เลยว่าเอ้าคันเปลี่ยนจังซั่นอีหลีให้แม่ระมัดระวังเด้อแม่เดินทางมาแม่ก็ถามมาตลอดระมัดระวังมิจฉาชีพ
คนผู้เฒ่าเนาะ
ว่าว่าซั่นเพิ่นมีความสามารถเดินทางมา จนฮอดวัด ก่อนสิเดินทางมาอ่าฮอดวัดนี่คือมาฮอดอุดร แม่โทรหาไผก็บ่ติดโทรหาใจบุญโทรหาบุญพารวยหาไผก็บ่ติด
แปลกเนาะ
แม่ก็เลยยกมือสาธุ เนาะย่อมือขึ้นสุดศอกบอกว่าสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงคันวาสนาแม่เนี่ยสิได้เดินทางไปปัวสิได้เดินทางไปรักษาสิได้ได้ส่วงได้เศร้าอีหลีเนี่ย ให้มีผู้ใจดีมาก มอไซค์คันหนึ่งชวบมาเลย เออมาจอดหน้าเราเอ๊ะรถ บ้านต่อไป
เสียงเบรก
เราก็บอกว่าฮู้จักวัดนี่บ่เดให้เพิ่นเบิ่ง
เพิ่นก็รู้จักพอดีแม่นบ่ค่ะ
เออมาเดให้เราเบิ่ง อ่าเราเดให้เขาเจ้าเบิ่งว่าเออวัดนี้ตำบลนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้อืม สำนักสงฆ์วัดป่าจอมศรีนี่อยู่ไส เราปวดย่างย่างก็ย่างบ่ได้เด้มา
ลงรถก็บ่ได้เลาว่า
ย่าง ลงรถก็บ่ได้ขาพับ
ค่ะ
ขาคู่เข่าออกบ่ได้เลย
แม่นค่ะ
ขออนุญาตต้องในนอกประเด็นนะครับอันนี้ต้องเว้าสู่กันฟังเพื่อที่ว่าให้พ่อแม่พี่น้องแชร์คลิปนี้แล้วก็บอกบุญต่อๆกันไป
ค่ะ
เพราะว่ามีหลายท่านหลายคนที่ เป็นโรคลักษณะนี้เจ็บหลังปวดเอวผู้เฒ่าผู้โตนี่ อยากให้มาสวงมาเศร้าอยากให้เข้ามา รักษากับอาจารย์ แต่ว่า พอดี พอดีเราเอาที่อยู่ให้เพิ่นเบิ่งนั่นบ่เพิ่นก็บอกว่ารู้จักนะครับเพิ่นก็ อ่ากรุณามาส่งฮอดวัดครับผมแม่ก็มาฮอดวัดแต่โดยดีมารักษาเหยียบแค่สามคาบเด้ไม่ใช่สามวันนะสามคาบ
สามคาบ สองวันเนาะ
อ่าเรามาฮอดตั้งแต่ตีห้าแล้วว่า ตีสี่ตีห้า เราเหมารถมาฮอดพี่เลย หลังจากมาฮอดเรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็บอกว่าต้องรักษาอย่างเร่งด่วนเป็นเคสพิเศษ ต้องรักษาอย่างเร่งด่วนต้องขึ้นผ่าตัดว่าซั่นอาจารย์ว่าแม่ก็ตกใจยังไงอาจารย์เว้าหยอก
ขึ้นเคียง
เออมันบ่ได้ผ่าตัดดอกแม่ว่าซั่น เดี๋ยวผมสิลองเคลียร์ลองเบิ่งแม่ต้องนอนอยู่นี่จักสามคืนเด้ต้องนอนปัว ยังบ่ถึงสามคืนผ่านไปหนึ่งคืนแม่เดี๋ยวนี้แล่น หลังจากที่ขาพับบ่ได้หลังจากที่ลุกบ่ได้คลานบ่ได้เนาะ หมายถึงการลุกได้อยู่แต่ว่าก็เวลาลุกนี่ต้องยืนยืดเส้นให้มันได้ที่ก่อนค่อยหักค่อยหันกระเพกกระเพกกระเพกไป เดี๋ยวนี้แล่น ขอโทษเด้อลูกตอนนี้แม่นสิแล่นก็ยังไหวว่าซั่นว่าเราว่ามื้อนี้มีโอกาสสัมภาษณ์คลิปผมลงไปเรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องท่านใด อ่าไปฟังจากปากเลยคันสิว่าแอดเว้าโพด
ยังโทรมาถามกันเต็มอยู่ค่ะตอนนี้ลงคลิป
เนาะ อืมเดี๋ยวนี้โทรมาบ่ขาดเสียงขาดสายอาจารย์อยู่ไสว่าซั่นสิเอาบาปไปให้บุญพาโชคสิให้อาอ่า
คอมเมนต์ก็หลาย
สิให้อาจารย์ นวดให้อยากให้อาจารย์รักษา มาฮอดผู้เป็นมะลงมะเร็ง ผู้ที่ว่าโดนของคุณไสยอาจารย์ เพิ่นรักษาบ่ว่าซั่นถามก็เลยบอกว่ารบกวนถามอาจารย์เอาเองเด้อนะครับเฮาก็บ่กล้าการันตีเต็มปากเนาะเนื่องจากว่าอาจารย์เพิ่นเป็นผู้รักษานะบัดนี้ เป็นแต่ละตนก็คืออาจารย์เนาะ ผู้สิบาปสิแม่นบุญพาโชคว่าอยากได้บุญเนี่ย
แม่นค่ะ
ก็เลยสิบ่ได้บุญ
คนมื้อนี้ก็หลายเนาะค่ะเนาะเต็มวัด
อ่า เน้นเดี๋ยวนี้ว่าจะเห็นหน้าบุญพาโชค โลดเน้นก็ได้
เพิ่นเมื่อย
มาอีกแล้วซั่นเพิ่นเมื่อยครับแต่ว่าก็
เบิดมื้อเลยค่ะพี่เน่นมื้อนี้
อันอันนี้เว้าเรียนซื่อๆเด้อครับเด้อที่จริงเพิ่นก็
ยิ้มเพิ่นก็จ้า
ใจดีอยู่ดอกเพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เนาะอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ย้อนอยากเฮ็ดอยากสร้างศาลา
แม่น
อ่า ศาลาปฏิบัติธรรมให้เสร็จเออเพิ่นก็เลยรักษาคนคเทียมีญาติธรรมผู้ใจบุญสุนทานหนึ่งในหันนี่รักษาร้อยคนเนี่ยคเทียมีผู้หนึ่ง
ค่ะ
เพิ่นเป็นคนมีเงินมีทองใจบุญสุนทานอยากเฮ็ดอยากสร้างวัดวาอารามนำ เออเพิ่นมาซอยเฮ็ดซอยสร้างก็สิค่อยแล้วทั่วรัวดีไปอาจารย์เพิ่นวางซั่นแต่ว่าก็ ลางคนโทรมาถามว่าเพิ่นเอาจักบาทค่ารักษาเนี่ยอันช่วงอันเศร้านี่ เพิ่นบ่ได้เรียกร้องจักบาทครับผมขอแค่ค่าครูบาอาจารย์แค่สี่บาทใส่ขันให้เพิ่นแค่นั้นเพิ่นก็พอใจแล้วสำหรับอาจารย์เพิ่น
ค่ะ
เออ ซึ่งเลขงวดวันนึงขอย้ำอีกรอบนึงนะครับเลขเนนวัดป่าเข้านะครับหนึ่งเก้า ผมลงคลิปอยู่นะบ่แม่นว่าเลขออกแล้วค่อยมาเว้าผมลงคลิปอยู่พ่อพี่น้องได้เบิ่งแล้วคือสิฮู้จักว่าเลขเนนเข้าจริง
ลง ลงก่อนหวยออกสามวัน
ลงก่อนหวยออกหลายมื้ออยู่
ค่ะ
แล้ววันนี้ เอ่อหลายท่านหลายคนก็โทรมามื้อนี้เนาะสิเข้ามารักษา อ่าแต่ว่าก็ สาธุเด้อครับผมจังไดก็ขอโทษขออภัยในส่วนของ อ่า อาจารย์รักษาบ่ได้ ได้ซุมื้อเด้อาจารย์เพิ่นสิรักษาเฉพาะ วันจันทร์ถึงศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นี่เพิ่นเพิ่นขอพักผ่อนแหน่เพราะว่า
แล้วก็วันพระเนาะค่ะ
อ่าพระสงฆ์องค์เจ้าในวัดนี่ได้ซอยกันสุขูสุคนเพิ่นก็อยากพักผ่อนกับอาจารย์เพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นก็
ค่ะ
อ่าเพิ่นเรียนนำ
กรรมฐาน
อ่าหมายถึงว่า เรียนโรงเรียนนี่เด้อครับเด้ออ่าเรียนโรงเรียนพระนี่ล่ะเพิ่นเรียนเสริมไปนำ อาจารย์หลายปีที่ผ่านมานะครับอาจารย์เพิ่งได้อยู่วัด ปีปีนี้ล่ะทุกปีเพิ่นก็ไปเดินธุดงค์อยู่น้ำพุน้ำผาไปอยู่พุ่นมีปีนี้ได้อยู่วัด
แม่นค่ะเดินธุดงค์
เพิ่นก็เลยว่าสาเหตุเป็นหยังศาลาปฏิบัติธรรมสร้างมา เจ็ดแปด ปีเป็นหยังค่อยบ่แล้วเพราะเพิ่นบ่ใครได้อยู่วัดคันได้อยู่วัดจังซี่แล้วล่ะคันกลับมาอยู่วัดก็มีคนมารักษารักษาอยู่จังซี่ เนาะอันนี้ก็ อันนี้ขออนุญาตบอกบุญเด้อพ่อพี่น้องครับผมแอดขออนุญาตบอกบุญอ่าหาพ่อพี่น้อง อ่า ท่านที่กำลังรับชมคลิปอยู่นี่ซอยกันแชร์ออกไป มีญาติพี่น้องหลายท่านหลายคนที่กำลังเป็นเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเจ็บหลังปวดแอวที่อยากซวงอยากเศร้ามันมีบ่มีสิ่งใดที่เฮาบ่ลอง ลองแล้วรู้บ่หรือบ่ลองแล้วมันสิรู้บ่ถ้าบ่ลองเฮาสิบ่รู้บาดนี้เอ๊ะเว้าจังซี่ก็สับสนแต่ผู้เว้าเองก็ยังสับสนเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องลอง มาลองเบิ่งโดยส่วนมากที่เห็นมานี่ก็ เศร้าครับผมเพิ่นเศร้าเพิ่นหายเพิ่นเบา นะครับผู้เป็นโดนก็ได้รักษาหลายมือแน่ อ่า โดยส่วนมากกันเป็นโดนอาจารย์เพิ่นสิบอกว่าหาเต็นท์มานอนวัดนำเด้อจัก สองสาม มื้อ เอ่อช่วงเช้าแล้วเพิ่นก็ปล่อยกลับบ้าน ครับผม ฉะนั้นแล้วก็ฝากบอกบุญนะหาพ่อพี่น้องแน่อีพ่ออีแม่พ่อตู้แม่ตา เอ่อที่บ่ว่าสิอยู่ภาคใดก็แล้วแต่ฟังภาษาอีสานเว้ารู้เรื่องนี่ก็บ่รู้เรื่องนี่ก็มีนะครับก็พยายามแปลภาษาอีสานให้เพิ่นฟังกันเพิ่นเป็นคนภาคใต้ เออเป็นคนภาคกลางกันเพิ่นบ่รู้เรื่องเนาะ ให้เดินทางมาโดยตัวเองนะครับมื้อนี้ก็มาล้นวัดคือเก่าเปิดดวงให้ว่าพระเจนบ่ได้เศร้าโศกเศร้าปากเทศอย่างเดียว มาเปิดดวง เอ่อผู้ที่มารักษานี่ต้องเตรียมหยังมาแน่ นะครับหนึ่งหว่านไฟครับผมว่านไฟ ต้องเตรียมมานะครับก็น่านเว้าแท้เลขวิ่งเสียใหญ่ว่าซั่นใจเย็นครับผมเดี๋ยวสู้ฟังอยู่เออเว้ารัด เอฟ ซี ไว้ซะก่อนเพิ่นสิปล่อยเฮา
อืมสิบเอ็ดนาทีแล้ว
<coughs> ครับผม ว่านไฟ ครับผมว่านไฟนี่ต้องเอามานำเลยกับใบมะขามส้ม จักสองกำ อ่ากำใหญ่ๆจักสองกำใบมะขามส้มแล้วก็ อ่าว่านไฟ
อะ
ที่ขาดบ่ได้ทาน ติดไม้ติดมือมานำทาน มาที่มารักษากา มาให้มันสวงมันเศร้าผมเข้าใจดีว่ากันผู้ใดบ่เก็บหลังปวดแอวสิบ่รู้รสชาติของการความเจ็บความเป็นนะครับซึ่งอีพ่ออีแม่เฮาคือกันผู้อยู่บ้านอยู่ทงอยู่ทา เพิ่นเป็น เพิ่นค่อยฮู้ว่าเพิ่นเพิ่นทรมานส่ำใดฉะนั้นแล้วผู้เป็นลูกเป็นหลาน เออ เป็นลูกเป็นเต้าเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติพี่น้อง คันมีญาติพี่น้อง ที่ เป็นลักษณะนี้เอาล่องมาให้อาจารย์รักษาเบิ่ง เนาะ เอา บาดนี้ก็ เอ้า ว่าแล้วตะกรุดเบิดไปล่ะ ตะกรุดเรือจักดอก เอฟ ซี โทรมาหลายขนาดนี้บูชาตะกรุดไปแล้ววังนึงเมียฝรั่งก็โทรมา เมียฝรั่งก็โทรมาบอกว่าบูชานวดด่วนว่าซั่น นวด
ค่ะ
เออแล้วก็ตะกรุด
เหลือบ่หลายเด้ตะกรุดน่ะ
ตะกรุดเหลือเหลืออยู่ สิบนี่บ่เหลืออยู่สิบอัน
สิบจังไดสามอันเงยข้อขึ้นบางหนึ่ง
เหลือพออันบ่อยู่ส่ง
เออ เหลือสามอัน
น้อยๆนึงเด้
อืม ตะกรุดเหลือสามอันมื้อนี้เข้าไปเบิกก็บ่ได้อาจารย์บ่มีเวลาว่างสิเอาให้เลย นะครับอาจารย์บอกว่ามันมีอยู่ตะกรุดนะแต่ว่ายังบ่ได้ตอกใส่กันยังบ่ได้ตอกใส่ปอกมันนะ อ่านี่ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่ อ่าที่บูชาตะกรุดมาทั้งเฮาล่าช้าแหน่จักหน่อยเพราะว่าไปเบิกกับอาจารย์แล้ว อาจารย์เพิ่นบอกว่า ตะกรุดเขียนไว้แล้วเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ตอก อ่าเพราะฉะนั้นแล้วมื้ออื่นก็สิเข้าไปเอาใหม่นวดมื้อนี้ก็สั่งมาหลาย เออสั่งมาพุ่นจากไสแหน่ เอ่อหัวหินพุ่นน่ะ พัทยาพุ่นน่ะ เออ ภูเก็ตพุ่นน่ะล้วนแล้วที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเอาง่ายๆว่าเพิ่นคือสิเป็นเมียฝรั่งว่ะ คิดว่า โทรมา ยายหนึ่งก็โทรมาบอกมาเว้าสู่ฟังว่า สีนวดแล้วนะท่องคาถาแล้วสีนวดแล้วแงกหน้าไปหาฝรั่งแห้งก็บ่ได้ว่าแต่แงกไปยิ้มปุ้ยโลดว่าซั่นฝรั่ง เออ แงกทั้งพี่ก็บ่ได้ว่าซั่น บัด มันสิออกหนีจากวงฝรั่งบ่ได้ฝรั่งหลายอยู่แหล่งท่องเที่ยวเนาะบัดยามสิหนีได้เฮ็ดจังซี่เอาเอามือปิดปากไว้จังซี่ย้านคนเห็นนวด ย้านย้านนวดมันออกจากพี่โศกไป เออ อันนี้แอดเว้าเกินจริงนะครับเด้อที่จริงแล้วเพิ่นก็ อ่าโทรมาสั่งจองนวดกันหลายอีดีล่ะผู้ใช้ได้ผลก็เยอะแยะเนาะอ่าผู้ที่เอาไปใช้แล้วบ่เห็นโทรมาบ่เห็นว่าจังไดก็มีเอ้าบัดนี้ก็เว้าหลายใหญ่หั่งคลิปนี้แหละคลิปข่อยสิถูกปล่อย เอฟ ซี สิปล่อยข่อยเว้าโดนนอกเรื่องหลายเนาะอ่าอ่า เลขวิ่งเสี่ยใหญ่วันนี้มีฟันมาไป
อีกสองวันค่ะ
อีกสองวันถึงจะฟันเหรอตอนนี้รับมีดอยู่ใช่ไหม
อือฮึ งวดงวดนี้ฟันเร็วพอยันกอบ
อ่า งวดนี้นี่หลังจากเลขออกสองชั่วโมงนะครับเพื่อนให้ตัวเลขมา แอดก็ยังบ่ได้เอามาลงให้พ่อพี่น้องเบิ่งดอกเนื่องจากว่าค่ายากค่ายากไปตามตะกรุดกับนวดนี่เรามาส่งให้ เอฟ ซี นะ อ่า งวดนี้ยังบ่ฟันนะครับเนื่องด้วยว่าอาจารย์ เอ่อเพิ่นกำลังฝนมีดอยู่ อ่า
รอรออีกสองมือค่ะ
หลังจากฝนมีดรู้จักเลยได้ว่ามีดคมดีว่าซั่นเป็นตะฟันขาดเลยได้ว่าซั่นก็สิออกมาฟันครับ นี่ครับงวดที่แล้วอย่าลืมว่าสองกับเก้าเด่นไปที่เก้าฟันเก้าบนเม็ดเดียวเด้
ค่ะ
งวดนี้แปดกับอะไรเนี่ย
กับหนึ่งค่ะ
แปดกับหนึ่งนะครับจะฟันตัวไหนเอาเก็บไปพินิจพิจารณาก่อนทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเด้อพ่อพี่น้องให้ใส่วิจารณญาณในการรับชม อีพ่ออีแม่ลุงป้านาอา เออกับพินิจพิจารณาซ่อมเบิง ชอบกระจัดขัดกับพานครับผม ตัวเลขของเสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตเสี่ยใหญ่สิบล้านเลขวิ่งนะครับ นี่ครับผม ตามนั้นนะพ่อพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อ่าตะกรุดก็ยังสั่งจองมาได้เหมือนเดิมในส่วนตะกรุดนะครับยังยังสอบถามมาได้เหมือนเดิมเดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไปด้านล่างไว้พี่น้องท่านใดที่ อ่า อยากได้ไปค้าไปขาย อ่า
นี่แล้วสถิติของเสี่ยใหญ่
อืม
จังหวัดแล้ว
อะไรล่ะสถิติเสียยังจังหวัดแล้ว
เจ็ด
นี่งวดที่เจ็ดวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
เจ็ดงวดครับผมสถิติเสียใหญ่
หก
อ่าหกงวด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เพิ่นเริ่มให้มาตั้งแต่งวดหกกับห้า
หกกับสี่
แล้ว
โอ้หกกับห้า
หกกับห้า
ออกหกสี่เนาะ
มาหกครับผม
มาหกสี่
หกกับห้ามาห้างวดหนึ่งงวดหนึ่งให้ศูนย์กับเก้า
มาทั้งสองตัว
มาทั้งศูนย์ทั้งเก้า ให้ห้ากับศูนย์มาห้าให้เก้ากับสอง
มาเก้า
มาเก้าครับผม ซึ่งกับมาตัวนี้น้ำเอา สำหรับคลิปนี้ก็ โดนพอสมควรแล้วครับผม
ค่ะ
รู้สึกว่าสิเจ็บข้อแล้วตอนนี้นะเว้าค่อยกับย่าน เอฟ ซี บ่ได้ยินคันเว้าแห้งก็เจ็บข้ออยู่ของ เอาซ้ำนี่แหละครับผม เป็นแนวทางนะครับบอกอีกรอบหนึ่งเป็นแนวทางครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ